สวัสดีครับ ทุกคนเคยได้ยินชื่อวัดดอนจั่นไหมครับ วัดนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่ไม่ใช่เพื่อสานต่อพระพุทธศาสนา และปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่วัดนี้ยังเปรียบเสมือนดั่งบ้านที่คอยให้ชีวิต ให้ความอบอุ่น ให้อนาคตแก่เด็กไร้บ้าน เด็กที่ขาดครอบครัวมาแล้วกว่า 35 ปี วัดดอนจั่นดุจดั่งแสงไฟนำทางของชีวิตของเด็กๆมากกว่า 700 คน แต่ตอนนี้เด็กๆเหล่านี้กำลังขาดแคลนสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คืออาหาร และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่เชียงใหม่อีกครั้งของผมครับ เราเริ่มเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะทันทีที่ถึงเชียงใหม่ เราต้องค้นหาร้านเพื่อซื้อข้าวสารอาหารแห้ง และนำไปส่งน้องๆในวัด เพราะปากท้องของน้องรอไม่ได้ อีกอย่างคือ ผมเองก็ไม่เคยเข้าไปในตัวเชียงใหม่มาก่อน เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้เวลาในการซื้อของในเชียงใหม่นานพอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกกระวนกระวายใจมากในตอนนี้นั่นก็คือ สายการบินแจ้งมาว่าเครื่องบินจำเป็นต้อง delay ไปประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่ง late ไป 1 ชั่วโมงอาจจะทำให้ plan การช่วยเหลือของน้องคลาดเคลื่อนไปได้ครับ และแล้วเสียงสวรรค์ก็ลอยมาครับ
May I have your attention please? Thai Smile Airways flight WE104 bound for Chiang Mai we are now ready for boarding. All passengers please board now at gate B8.
เมื่อสายการบินแจ้งมาว่าตอนนี้เครื่องพร้อมออกเดินทางแล้วครับ เป็นปกติทุกครั้งที่ผมเดินทาง ผมมักจะพกหนังสือติดตัวเสมอ ไม่ใช่เพราะว่าผมขยันนะครับ แต่เป็นเพราะว่าผมเคยนั่งเครื่องบินโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เวลาที่หายไปบนเครื่องบิน ผมน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ มากกว่าการนั่งรอให้ถึงที่หมาย หลังจากนั้นทุกการเดินทางของผมจึงมีหนังสือติดตัวเสมอครับ การเดินทางมาเชียงใหม่ในครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าอากาศเย็นลงกว่าตอนที่ผมเดินทางไปช่วยน้องๆที่อมก๋อยครับ หลังจากรับกระเป๋าและคัดกรองโควิด-19 มีสองสาวมายืนรอครับ และอาสาช่วยจัดการการเดินทางอำนวยความสะดวกให้ ชื่อคุณดาวและคุณกิ๊ก และคาดว่าหลังจากทำบุญเราคงมีอะไรได้พูดคุยกันเยอะเลย เนื่องจากการเดินทางของเรามาถึงเชียงใหม่ก็เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ ช้ากว่ากำหนดไปมากและทีมงานยังไม่มีใครได้ทานข้าวเช้าเลย เราจึงแยกกันเป็น2ทีม เอ็มผู้ช่วยของผมมีหน้าที่ไปหาซื้อเครื่องปรุง เครื่องเทศ ขนม อาหาร และของกินสำหรับเด็กๆ ส่วนผมมีหน้าที่ในการสั่งข้าวสารและไปรอที่วัดครับ ผมสั่งข้าวสารได้ไว เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือจากคุณดาวและคุณกิ๊กครับ ทำให้เราสามารถเดินทางไปที่วัดได้ทันที เราใช้เวลาในการเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปที่วัดประมาณ 20 นาที ในระหว่างทางสิ่งที่ผมสังเกตเห็นคือ คนเชียงใหม่เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ยิ้มง่าย ใจเย็น เห็นแล้วสบายตา สบายใจมากครับ และผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมตกหลุมรักเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดดอนจั่น สถานที่ที่สร้างชีวิตให้ความรัก ความรู้และความอบอุ่น ให้แก่เด็กๆที่ด้อยโอกาส ในบริเวณวัดจะแยกออกเป็น2โซนครับ มีโซนสำหรับฆราวาสมาทำบุญ และอีกโซนจะเป็นโซนปิดสำหรับเด็กๆได้พักพิงและเรียนรู้ วัดนี้ก่อตั้งมานานแล้วครับ และเริ่มอุปการะเด็กๆที่ด้อยโอกาสมามากกว่า 30 ปี จากความเมตตาของพระครูปาโมทย์สำหรับผมแล้วความเมตตาของท่านยิ่งใหญ่มากครับ ท่านเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจ เพราะอีกความฝันของผมก็คือ ผมอยากก่อตั้งมูลนิธิ เพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้เหมือนที่ท่านทำครับ มาถึงที่วัดแล้วผมก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปกราบท่าน ผมถามป้าที่ดูแลว่าผมพอมีโอกาสได้พบท่านหรือเปล่า
หลวงพ่อท่านอยู่ที่ไหน หลวงพ่อท่านอยู่ข้างใน เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกราบท่านได้ไหม เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
และป้าก็บอกว่าท่านรออยู่ข้างในแล้ว ทำเอาผมอึ้งเหมือนกันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้ติดต่อมาก่อน ทันทีที่ผมได้กราบท่าน ผมรู้สึกดีใจมาก ไม่ใช่เพราะว่าท่านเป็นพระชื่อดังนะครับ แต่ผมรู้สึกปิติในสิ่งที่ท่านทำและเสียสละเพื่อเด็กยากไร้
หลวงลุงเลี้ยงเด็ก มาถึงปัจจุบันได้37 ปี 37 ปีถึงปัจจุบัน หลวงลุงก็อาศัย ประชาชนทั่วประเทศ เช่นเราเอาข้าวสารมาถวายวัดดอนจั่นในวันนี้ 37 ปี โครงการที่ลุงเป้าหมายที่ลุงทำก็คือ ทดแทนแผ่นดิน ที่เราเกิดมาอาศัยในแผ่นดินก็อยากตอบแทนแผ่นดินทดแทนคุณแผ่นดิน จึงได้เอาเด็กเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดิน
ผมขออนุญาตเรียกท่านว่าหลวงลุงนะครับ หลวงลุงบอกว่าการดูแลเด็กที่นี่มีคนมาช่วยบริจาคอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงโควิดการบริจาคค่อนข้างน้อยลงมาก ทำให้เด็กๆขาดแคลนอาหารมาสักระยะแล้วครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านคือ ความฝันของผมคือเดินตามรอยของท่าน ในการให้ชีวิตแก่เด็กที่ยากไร้ แต่ยังไม่ทันได้พูดออกไป ท่านก็เอ่ยขึ้นว่า ลูกคิดดีและสิ่งที่ลูกตั้งใจจะทำลูกจะทำมันสำเร็จ และหลวงลุงก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มค่อนข้างเยอะมากครับ หลังจากพูดคุยกับหลวงลุงอยู่นานพอสมควร ข้าวสารที่เราสั่งก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้เราสั่งข้าวสารมาทั้งหมด 2 ตัน คาดว่าน่าจะทำให้เด็กๆอิ่มท้องได้ประมาณ 2 เดือน ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับมาอีกครั้ง ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เด็กๆที่นี่น่ารักมากเลย ทันทีที่รถขนข้าวสารมาส่ง เด็กๆทุกคนรีบเข้ามารุมช่วยกันแบกข้าวสารทันที โดยที่ไม่ต้องเรียกเลย หลังจากขนข้าวสารเข้าไปสักพักหนึ่งรถเครื่องเทศเครื่องปรุงและเนื้อสำหรับปรุงอาหารที่เอ็มออกไปซื้อก็มาถึงพอดีครับ
หนูมาช่วยหน่อยลูกมา
หลังจากเด็กๆช่วยกันขนของหลวงลุงให้ขนเข้าไปข้างในเพื่อถวายครับ ผมได้บอกหลวงลุงว่าทั้งหมดนี้ที่ผมมีโอกาสได้มาถวาย เป็นการร่วมบุญของกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมเช่าบูชาปี่เซียะจักรพรรดิและหลวงลุงก็ให้พรอันประเสริฐมา
ก็ขอให้พวกเรา มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้อุดมสมบูรณ์ทุกภพทุกชาติมีสติมีสมาธิมีปัญญาคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสาธุ สาธุ ขอบคุณอนุโมทนา
หลวงลุงบอกว่าถ้าลูกถอดหูให้คนได้ตอนนี้หูของลูกคงไม่เหลือแล้วใช่ไหมตามด้วยเสียงหัวเราะของหลวงลุงครับ ก่อนลาหลวงลุงหลวงลุงมีหลายอย่างที่แนะนำผมครับเหมือนท่านได้ยินได้เห็นทั้งหมดที่ผมทำการแนะนำของหลวงลุงทำให้ผมมีแรงมีไฟและความมั่นใจ ในการขับเคลื่อนความฝันในครั้งนี้มากๆอ๋อที่สำคัญหลวงลุงให้ผมถอดเสื้อเพื่อให้พรด้วยนะครับผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยครับ
โอมหิสัตตระหปราชาติ อ้าวเฮงเฮง เดี๋ยวข้าปลอดภัย
หลังจากกราบลาหลวงลุงคุณดาวอาสาพาไปทานข้าวที่ร้านของคุณกิ๊กครับ ร้านอาหารของคุณกิ๊กเปิดในเชียงใหม่มานานและเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่โตครับ ในช่วงนี้แอบดราม่านิดหน่อยนะครับเพราะทันทีที่ถึงร้านคุณดาวแทบจะก้มกราบผมด้วยน้ำตาเพราะสิ่งที่คุณดาวเจอมาในชีวิตก่อนหน้านี้ค่อนข้างสาหัสมากครับ
บอสเชื่อไหมว่าบ้านหนูอะติดมาตั้งนานอะ หนูไปยื่นแบงก์อะแบงก์อนุมัติอะบอส หนูขอบคุณมากในวันที่บอสโทรมาหาหนูวันนั้นหนูรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิม หนูขอบคุณบอสมากคือหนูให้ความหมายกับสิ่งนี้ที่ผ่านมาหนูไม่เคยเข้าใจบอสเลย หนูไม่รู้ในความหวังดีของบอสหนูไม่เข้าใจ หนูไม่เข้าใจ
บ้านของคุณดาวที่ติดจำนองกำลังจะโดนยึดมา 5 ปี ตอนนี้ได้คืนแล้วครับ และนี่คือเหตุผลที่คุณดาวและคุณกิ๊กศรัทธาในปี่เซียะจักรพรรดิมาก และคุณดาวขอให้ผมช่วยให้พร และใส่ปี่เซียะจักรพรรดิให้กับมือ และวันนี้คุณดาวบูชาให้คนในครอบครัวเพิ่มอีก 5 องค์ รวมถึงคุณกิ๊กด้วยเช่นกันครับ ร้านอาหารของคุณกิ๊กอร่อยมากนะครับ หากได้แวะมาเชียงใหม่เป็นอีกร้านที่แนะนำและเมนูที่ผมชอบมากๆที่สุดนั่นก็คือน้ำพริกหนุ่มครับ อร่อยจนทานเล่นได้เลยนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จ เราเดินทางไปกราบหลวงพ่อทันใจกันครับ จริงๆ แล้วผมอยากมากราบท่านมานานมากแล้ว แต่ไม่มีโอกาสเลย ในบริเวณวัดอากาศค่อนข้างจะร่มรื่นมากครับ แต่วันนี้คนมากราบขอพรไม่เยอะมาก อาจเป็นเพราะว่าฝนกำลังจะตกด้วยครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมากราบและก็ขอพรท่านครับ การกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ เราไม่มีวันรู้หรอกครับว่าสิ่งที่เราขอจะสำเร็จวันไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้รับทันทีนั่นก็คือ ความสุข ความหวัง และพลังในการขับเคลื่อนชีวิต เพราะสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนั่นก็คือ ความฝันและความศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่ทำศรัทธาในความฝัน และศรัทธาในเป้าหมายของตน ตราบใดที่ศรัทธายังสถิตในหัวใจของเราครับ